เอาพี่ปอมาบ้านหนูเดียว ตอนไหนตีหนึ่ง
I think you're taking this
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมไฟเตอร์คุงนะ กลับมาอีกครั้งกับป๊อปเอ้ย Prince of Persia Twothrones Part ที่ยี่สิบเอ็ดนะเราจะมาต่อกันเลยนะฮะ จากที่เรา
hero business a little too far.
แก้ไขปริศนาโอ้โหอย่างงงนั่นเองอะเออเออไม่ใช่ละ เอา เฮ้ย เราต้องขี่ม้าหนีไปเรื่อยๆโอ้โหมันเว้ย เร็ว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 โอ้สบายอะเออ เฮ้ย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 โอ้โหมันจะเร็วไปไหนวะเนี่ย โอ้โห เออเออ เฮ้ยโอ้โห อย่า ไปไป สักครู่เดี๋ยวมา
I am happy to wait. I have all the time in the world.
โอเคต่อฮะ ไปละ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกับดัก นะ เฟล อืม ไม่น่าเฟลเลย โอ้ต้องเริ่มใหม่
I think you're taking this hero business a little too far.
โอ้ ต้องมา talking มันต้อง
You've already saved the citizens.
มา control cover อะไรวะเนี่ย นะ เนี่ย ดูดูมันทำ เออ ไปซะ เออ ไปเอ้ยค้างคาว ไม่ ไม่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  อืม เย่ไปไป โอ้ยโอ้ยกระตุก ไปกับดักอือหือ เกือบโดน เออ อ้าวเรามาถึงตรงนี้ก็โดนเบียดนะโอ้โห เอา ตัดหน้าเลย โอ้ย เฟลเฟลมา ตายซะ โอ้ ไปไประหว่างนี้จะมีบอสมาสู้ด้วยนั่น บอสแบบว่า โอ้ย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  โอ้นี่คือบอสของเรา โอ้โห สองลุมหนึ่งไม่แฟร์
All right,
โดนลุมแน่
I will admit, I was not expecting that.
ฮะ โดนล้อม โอ้ย เกือบโดนล้อม
Turn your attention towards the one with the sword.
อ่ะ โอ้ยโดนลุมเดี๋ยววี ฮะ เออ เอออืม งานแหละ โกรธละอีก โกรธที่น้องตายอ่ะเราจะมาฟันเราไม่เออ
It seems I chose the right moment to return.
ซาร่ามาช่วยฮะ
Thank you.
Lucky shot.
We should move. I'm sure more are on the way.
เนี่ยพอมาถึงตรงนี้เป็นไตเติลนะ
Be on your guard.
I always am.
เป็นซับไตเติลที่มันที่สุดเลย ก็ว่าได้ฮะ โอ้โห
Run!
วิ่ง เขาบอกให้วิ่งแล้วก็ต้องวิ่งฮะ โอ้โห
All hail the Prince of Persia!
เอ
Greater hero the land has never known!
ประชาชน ประชาชนมาช่วยเราฮะ มาช่วยช่วยสู้ฮะ
You have saved the people of this city! And we have come to repay the favor!
โอ้โห
You cannot kill these creatures!
But we can slow them. Go, Prince, find the Vizier and finish him, so that this nightmare might finally end.
จบซับไตเติลครับ อ้าว สองลุมหนึ่งอีกแล้วครับ ไม่แฟร์เลย
Sorry to begin. I'll be with you soon. I need to find a way to open this door.
เออ สองลุมหนึ่งไม่แฟร์ฮะ โอ้นี่ไม่ใช่สองลุมหนึ่งนะ สี่ลุมหนึ่ง เออ เออ แม่เป็นไง โหดเลย เป็นโซ่ตรวนโหด เออ ประตูเปิดแล้วไป อ่ะโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ นะ พอถึงตรงนี้ก็เป็นฮิวแมนเหมือนเดิมอะมนุษย์ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม